คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ละครเรื่องนี้มีนักแสดงมากมาย ทั้งรุ่นเล็ก และรุ่นใหญ่ หนึ่งในนั้นคือนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ได้รับความนิยมมาเป็นเวลาหลายสิบปี เธอคือพี่จิ๊กเนาวรัตน์ ตลอดเวลาที่อยู่ในกองถ่ายพี่จิ๊กนั้นสายจึงต้องคอยทำตัวอย่างให้น้องๆได้เห็นว่าการจะเป็นนักแสดงที่ดีและรักษาความนิยมจากประชาชนไว้ได้ต้องทำตัวอย่างไร
โอ้แม่แม่ เออแม่แม่เออแม่
แอะ
ไหวไหมไหวไหม ไหว เรียกว่าตลก ไม่ใช่บริโภค
คือ
ตะลึงกะลึงตะลึงหนึ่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 ง เออ
เออเออ
แม่แม่แม่ แม่
อ๋ออ๋อ
อูมามิ อร่อย อร่อย
โอ้ยตายตายอ่ะพระพี่จิ๊กคะ การจะเป็นนางเอกยอดนิยม ต้องทำขนาดนี้ เลยเหรอคะคนพี่เอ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 
ชดาดาใช่ นี่แหละตัวฉันดาชดาดาใช่ นี่แหละตัวฉัน
คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ จะมีการถ่ายทำฉากที่ตุ้ยและเบนซ์พรชิตา ต้องปลอมตัวเพื่ออำพรางตนทั้งสองจึงต้องมีการตกแต่งใบหน้าเพิ่มเล็กๆน้อยๆ เริ่มจากตุ้ย แล้วต่อด้วยเบนซ์ โอ้ยตายตาย แอะตุ้ยเนี่ย ปลอมตัวและ ยังพอดูได้ แต่นางเอกอย่างเบนซ์พรชิตาเนี่ย เออเออ ปลอมตัวซะเนียน จนเจ๊ทนดูไม่ไหว เจ๊งเจ๊ง
เธอเปลี่ยนไปฮะเธอเปลี่ยนไปมองดูยังแปลกใจเธอเปลี่ยนไปจนเป็นคนพิลึก